สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูผักกวางตุ้งฮ่องเต้ที่เรา ย้ายมาใส่ในกะละมังนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ แปลงนี้มีหนอนลงมั่งแล้วนะคะ ใบมันก็จะขาดขาดเว่งเว่งหน่อยนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะตัดแปลงนี้ไปขายตลาดนัดกันนะคะ แปลงนั้นเตรียมดินไว้แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็จะหว่านผักกาดขาว